สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาพบกันใน อี พี ที่ สามสิบสาม สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมา รีวิวพิณโปร่งไฟฟ้าสามสายไม้ขนุนทอง สำหรับตัวนี้นะครับส่งไปจันทบุรี นะครับ เป็นตัวล่าสุด งานสั่งทำล่าสุดนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ให้เบิ่งทั้งด้านหน้าด้านหลังแบบชัดๆเลยนะครับ ด้านหลังครับ จะให้ดูทุกสัดส่วนเลยนะครับ การเข้าไม้การประกบไม้บอกเลยครับเป็นเนื้อเดียวกันนะครับแนบสนิทนะครับ ให้เบิ่งชัดๆเลยนะครับสำหรับข่ายของผมนะครับ จะไม่มีปกปิดนะครับ เห็นไหมครับ การเข้าไม้ประกบไม้ที่แนบสนิทนะครับเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ งานสวยเนียนนะครับ เสียงดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นพิณโปร่งไฟฟ้านะครับ สำหรับ fingerboard จะเป็น ไม้พยุงดำตับควายนะครับ หย่องจะเป็นไม้ ไม้ชิงชันนะครับหมอนจะเป็นไม้พยุงนะครับ เหล็กขันคอนะครับปรับได้นะครับ fade ออกโค้งๆนะครับ fade ออกโค้งๆสไตล์ Fender นะครับ action ต่ำๆเล่นง่ายสบายมือ สำหรับท่านที่สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับสั่งทำนะครับ งานของผมนะครับจะทำทีละตัวนะครับ ต่อให้สั่งมาหลายคิวนะครับผมก็จะทำจบทีละตัวละตัวนะครับผมจะไม่ทำควบนะครับเพื่อให้การเก็บรายละเอียดมันได้ แนบเนียนกว่าทำหลายตัวนะครับ สำหรับด้านหัวก็ถอดได้นะครับถอดลักษณะหมุนนะครับ เล่นในบ้านก็ถอดหัวออกนะครับ ถ้ามีงานโชว์ค่อยใส่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวนี้ผมจะ มาให้ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงในรูปแบบโปร่งธรรมดาครับ ผ่านไปนะครับในรูปแบบโปร่งธรรมดานะครับ ที่นี้นะครับผมจะให้ฟังในรูปแบบภาคไฟฟ้านะครับคือตอนนี้ผมปล่อยสัญญาณมาแล้วนะครับแต่ว่าผมปิดวอลลุ่มไว้นะครับผมจะเปิดวอลลุ่มนะครับ เปิดวอลลุ่มแล้วนะครับส่วนตัวด้านหลังนะครับให้ปรับ ปรับไป เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้เสียงที่เราต้องการนะครับ โอเคครับทีนี้มาฟังภาคไฟฟ้าครับ ผ่านไปนะครับทั้งสอง ระบบนะครับทั้งฝั่งโปร่งธรรมดากับภาคไฟฟ้านะครับ สำหรับภาคไฟฟ้านะครับผมเสียบตู้แอมโดยตรงนะครับ ไม่มี Echo นะครับไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆนะครับไม่มีรีเลย์นะครับคือเสียงจากพิณโดยตรงนะครับไม่ได้ปรับปรุงแต่งนะครับคืออัดหน้าตู้แอมนะครับ ถ้าใส่เอฟเฟกต์ใส่ delay เข้าไปเสียงมันก็จะมีมิติกว่านี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับโทรเข้ามาสั่งทำได้นะครับมาสอบถามรายละเอียด นะครับ อ ชอบสไตล์ไหน อยากได้สไตล์ไหนนะครับสั่งทำได้นะครับ งานสวยเนียนนะครับ พร้อมรับประกันสายติดคอโกงตลอดการใช้งานนะครับ โอเคครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากไว้แน่ก็แล้วกันนะครับกดติดตามไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ